ต่อไปก็เป็นแบบฝึกหัด อีกชุดหนึ่ง อาจจะดูเยอะไปนิดนึง แต่นี้ก็จะเอามาจาก อุภัยพากยปริวัตน์ ที่เคยเอาไปโพสต์ไว้นะ ก็เลย อาจจะเยอะนิดนึงก็จะค่อยๆไล่เก็บมาดูคำแปลกับศัพท์เดิมกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะเริ่มเลย สาวโกศัพท์เดิมสาวกะเป็นอาการานิปุงลิงจะอย่างปริสะ เป็นปฐมัยพัฒน์เอกาวจนะนะ แปลว่าสาวก พุทธะศัพท์เดิมพุทธะเป็นอาการานิปุงลิง จะอย่าง ปริสะ ก็จะเป็นจตุถี กับฉัตถี ฝ่ายเอกะ ก็เลือกมา ของ พระพุทธเจ้า นะ ปสาโดศัพท์เดิมปสาทะ เป็นอาการในปุงลิงจากอย่างปริสะเป็นปฐมาวิภัตติเอกาวจนะ ก็จะแปลว่าอันว่า ความเลื่อมใส ธัมเม ศัพท์เดิมธรรมะเป็นอาการในปุงลิงจากอย่างปริสะ ก็จะได้เป็นทุติยวิภัตติพหุ กับสัตตมีวิภัตติ เอกะ นะ ก็ลองดูอันว่าความเลื่อมใสซึ่งธรรมทั้งหลาย ก็พอไปได้ อันว่าความเลื่อมใสในธรรมนี้ดูดีกว่า ในธรรม ต่อไป สังโฆศัพท์เดิมสังฆะเป็นอาการในปุงลิงจากอย่างปริสะ ถ้าแปลจะเป็นปฐมาวิภัตติเอกะ ก็แปลว่าอันว่าหมู่ สาวกานังศัพท์เดิมสาวกะลงอานังนี่จตุถีฉัตถี ฝ่ายพหุวจนะนะ อันว่าหมู่ แห่งก็ได้ของก็ได้นะ เลือกของมา สาวก แต่อย่าลืมทั้งหลาย นะ อย่าลืมทั้งหลาย ต่อไป สิสสาศัพท์เดิมสิสสะ เป็นอาการในปุงลิงแจกอย่างปริสะก็เป็นปฐมาวิภัตติ พหุวจนะ ก็แปลว่าอันว่าสิทธิ์ ทั้งหลาย อาจาริยสะศัพท์เดิมอาจาริยะอาการในปุงลิงจากอย่างปริสะก็จะได้เป็นจตุถีวิภัตติ ฉัตถีวิภัตติ ฝ่ายเอกวจนะ นะ ก็แปลว่า อันว่าสิทธิ์ทั้งหลาย ของไง ของ อาจารย์ ต่อไปก็ อาวาโซ ศัพท์เดิมปุริสะ ขอโทษศัพท์เดิมอาวาสะ เป็นอาการในปุงลิงจากอย่างปุริสะก็จะได้เป็นปฐมาวิภัตติ เอกวจนะ แปลว่าอันว่า อาวาส ศัพท์เดิมคามะเป็นอาการในปุงลิงจากอย่างปุริสะ ก็จะได้เป็น ทุติยากับสัตตมีนะ เรียกสัตตมีนะ อันว่าอาวาส ในหมู่บ้าน แต่จะเลือกใกล้ก็ได้ไม่ผิดนะ เลือกใกล้ก็ได้ใกล้หมู่บ้านก็ได้ ทีนี้ จะแปล อย่างรวดเร็วนะ จะไม่มาพูดยืดเยื้อแล้ว อันนี้จะเป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะนะก็แปลว่าอันว่า ทารก คาเมสุลงเอสุนี่เป็น ฝ่ายพหุวจนะ แล้วก็เป็นสัตตมีวิภัตตินะ ก็จะแปลว่า ในหมู่บ้าน ทั้งหลาย อันว่าทารกทั้งหลายด้วยขอโทษอันนี้เป็นพหุ อันว่าทารกทั้งหลายในหมู่บ้านทั้งหลาย คารโวปฐมาวิภัตติ เอกวจนะ อันว่า ความเคารพ ลงมหินี่เป็นสัตตมีวิภัตติเอกะ ก็แปลว่าใน อาจารย์ อันนี้ปฐมาวิภัตติเอกวจนะ ก็แปลว่าอันว่า วิหาร ลงสัสสะ ก็แปลว่า จตุถีก็ได้ฉัตถีก็ได้เอกะ ของสงฆ์ นะ ปัตโต สับเดิมปัตตะปฐมาวิภัตติเอกวจนะ อันว่าบาท ลงสัสสะฝ่ายเอกวจนะแน่นอน แล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาจตุถีหรือฉัตถีนะ ก็เลือกฉัตถี ของอุปชา กุมาราลงสระอาก็จะเป็นปฐมา ฝ่ายพหุ อันว่า กุมาร ทั้งหลาย ลงอานังเป็นพหุ เลือกฉัตถีมานะ ของ กษัตริย์ ทั้งหลาย ขันโทปฐมวิภัตติเอกะ อันว่ากอง อักยิ อักยินี่นปุงแต่ลงโนนะอีการันอีการัน เพราะนั้นก็จะแจกอย่าง อีการันในนปุงสักกลิงนะเพราะนั้นมันก็จะแจกเป็น เหมือนอักขิในตาอักขิอักขินิอักขิอักขิอักขินิอักขิอักขินาอักขิหิอักขิพิอักขิสะอักขิโนอักขินังนะ เพราะนั้นจะเป็นจัตถีก็ได้หรือฉัตถีก็ได้ฝ่ายเอกะ ก็เป็นว่าของ ของก็ไม่ดี ใช้แห่งดีกว่า กองแห่งไฟ นะแห่งของเมื่ออสโม ปฐมาวิภัตติเอกะ ก็แปลว่าอันว่า อาสม ลงนางนาง นาง อีด้วย เพราะนั้นก็เป็นอิการัน ในปุงลิงแจกอย่าง มุนิ นะ เพราะนั้นจตุถีกับฉัตถีเนี่ยก็จะได้ ฝ่ายพหุ มุนีนางเนี่ยเติมเป็นสระอีเพราะนั้นก็ ของ ฤาษีทั้งหลาย แล้วก็ อุตราโซปฐมวิภัตติ เอกะ อันว่า ความกลัวความสะดุ้งกลัว นะ ลงมาห้านี่เป็นปัญจมีวิภัตติ ปัญจมีวิภัตตินะนี่เราจะตัวแรกเลย ที่เคยเจอปัญจมีวิภัตติฝ่ายเอกะ เพราะนั้นก็จะแปลว่า แต่ข้าศึก อันนี้เป็นอีการันในปุงลิงก็แจกอย่างมุนินะ มุนิสมามุนิมห้านะ ต่อไปอันนี้เป็นอิการันในปุงลิงปฐมาวิภัตติ เอกะก็แปลว่าอันว่างู นะ สุสิเร เป็นได้ทั้ง ทุติยาพหุ กับปฐมาสัตมีเอกะ เลือกสัตมีนะจะได้เข้ากับตัวนี้อันว่างู ในโพรง รุกขสะ เป็นฉัตถีเอกะ ของ ต้นไม้ อหิอมะงูสุสิเรในโพรงลุกขสะของต้นไม้ แล้วก็ วิหิโยลงโยโยนี่ ก็เป็นพหุวจนะ อันนี้อิการันในอิถีลิงด้วยก็แจกอย่างรติรติรติโยรตีรติงรติโยรตีก็แปลว่าอันว่า ข้าวเปลือก ทั้งหลาย โกเทเป็นนปุง ลงเอนี่ ก็เลือกเป็น สัตมี เอกะไม่เลือกทุติยานะเลือกสัตมี จะได้เข้า ในยุ้งฉาง เพราะนั้น ก็ หวังว่า ทุกคนคงจะเริ่มคล่องแบบแจกกันแล้ว นะต่อไปก็จะ ถือว่า มีความคล่องในแบบแจกกันพอสมควรแล้วการเฉลยต่อไปก็จะทำให้ ไม่ยืดเยื้อแบบนี้แล้วนะ